องอยู่ใน เพิ่นถ่ายทอดมาเศร้าใจบุญเราคือบ่หลายบ่แม่นจั่งซั้นเดะพี่น้อง ส่ำเราเบิ่งเขาถ่ายคลิปกินอาหารเราก็กินของเราคือกันเดะเนาะ เราก็มีแนวกินของเราคือกันเราก็ได้ใส่บาตรทำบุญอยู่บ้านเราคือกัน ซึ่งก็ภาพเหล่านี้ล่ะพี่น้องเราเอามาเผยแพร่ในเพจของพระพุทธศาสนาเราข่าวดี คันผู้ใดเรามากดตามทั้ง ช่อง วัดถ้ำผาใหญ่หรือว่าทุกช่องของสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาที่ร่วมกันเผยแผ่ว่าจะเป็นวัดป่าจริยธรรม ที่ไอ้ทิศ โชคเราทำหน้าที่ในการเผยแผ่ ว่าจะอาจารย์พระครูเจ้าคณะอำเภอนาหลวงเฮาพระ อาจารย์ นิรุต พระครูจริยสารธรรม ไปเทศน์ไสไปโปรดพี่น้องอยู่ไส <coughs> ที่เราก็ถ่ายทอดเอาลงไว้ให้จั่งซี้นะ มันก็เลยเป็นบรรยากาศให้เราคันเราหันเข้ามาในวัดนี่พี่น้องบ่ว่าแต่เข้าวัดเดะ เข้ามาในเพจวัดนี่เราก็ได้เห็นภาพอันเป็นมงคลแล้วเราก็ได้เบิ่งข่าวเบิ่งธรรมะคำสอนที่ดี เบิ่งตัวอย่างที่ดีตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน เนี่ย หรือว่าอาจารย์พระครูรมวรานุวัตรเพิ่นก็สินั่งเทศน์ได้เวลาก็มา เทศน์ หรือว่า หลวงพ่อพระครูศรีธีรภรณ์เจ้าคณะรองเจ้าคณะ จังหวัดเลย ธรรมะดีๆจากวารีสาร 5 โมงเย็นมาแล้วเพิ่นก็มา เผยแผ่ให้เราฟัง ไปเบิ่งช่องของวารีสาร อันนี้คือเฉพาะอยู่ในเขตใกล้ๆเราหั้นนะที่เรา จะได้เห็นทาง สื่อแล้วก็เห็นทางชีวิตจริงได้ร่วมได้ร่วม นี่คือที่พึ่งของหมู่เรานี่คือเส้นทางของหมู่เรานี่คือความหวังของหมู่เรา ในระหว่างเรามีลมหายใจอยู่เราได้ยินได้ฟังได้ปฏิบัติได้ทำบุญได้กำลังใจกำลังธรรม คันเราไปเบิ่งช่องหลักเบิ่งใน สื่อมวลชนสื่อสารบ้านเมือง ภาพเหล่านี้จะบ่ได้มีเด้พี่น้อง นี่ล่ะจั่งว่าเรา ปฏิบัติธรรมนี่เราเอาบุญนี่อยู่บ้านกับไปวัดอันใดมัน ได้บุญหลายมันก็ได้บรรยากาศกว่ากัน มันได้บรรยากาศของ ศีลของธรรมของคนพุทธคนศีลคนบุญเรา ในระหว่างที่เราไปวัดเนาะ เบิ่งเราไปเวลาเราไปวัด <coughs> แล้วก็ในการเบิ่งทั้งสื่อสารคือกัน ถ้าเราเบิ่งเพจของวัด ยิ่งตอนนี้เพจของวัดถ้ำผาใหญ่ เราได้ เผยแผ่แต่ ภาพพ่อแม่พี่น้องทำบุญ พระสงฆ์องค์เจ้าพากันเดินประกาศศาสนา ลูกหลาน ที่ออกมาบวชมาปฏิบัติ ก็มาจากหลายภูมิ หลายฐานะ หลายสภาวะ บางคนก็ มีหน้าที่การงานดีดี แต่ว่าหั้นดีบ่ทันพอ อยากดีในทางธรรม สร้างบุญบารมี ก็ได้ขอครอบครัว มาบวชมาปฏิบัติ ก็ได้บำเพ็ญ เพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อตน บางคนก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าทางโลก อยู่กับอบายก็มี อยู่กับเหล้ากับยาเสพติด เอาไปมาก็เปลี่ยน เส้นทางบุญ เปลี่ยนเส้นทางมาเป็นบุญ ได้มาบวชมาปฏิบัติ ซึ่งสิมาจากวรรณะฐานะสภาวะใดก็ตาม พอมาฮอดนี่คือกันเบิด อยู่บ้านอยู่เรือนไผสิมีทรงผม ใดก็ตามมาฮอดนี่ทรงเดียวกัน ทรงเฝ้าวัด อยู่บ้านอยู่เรือนไผสิมีใส่เสื้อผ้าราคา แพงหลักหมื่นก็ช่าง พอมาบวชแล้วใส่ผ้าย้อมฝาด คือผ้าไตรจีวรคือกัน อยู่บ้านอยู่เรือนไผสิมีรองเท้าคู่ละจักหมื่นจักพันเท่าใดก็ตาม พอมาฮอดหม้องนี้แล้วถอดรองเท้าบิณฑบาตคือกันเบิด <coughs> นี่คือความงามในพระธรรมวินัยใน ใต้ร่มผ้ากาสาวะพี่น้อง มันสุดยอดอีหลี ยิ่งพิจารณายิ่งเห็นความ สวยงามของพระธรรมวินัย ที่พุทธองค์ทรงวางเอาไว้ โชคดีเด้อันดนนานมาเป็น พันสองพันกว่าปีละ 2,500 600 ปีแล้ว ยังฮอดหมู่เฮา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังรักษามาฮอดหมู่เฮา เฮายังรักษาต่อได้อยู่นี่ มันสิเว้าคำว่าโชคดี มันโคตรโชคดีเลยเนาะแม่ใหญ่เนาะ ซั้นก็ผู้ใกล้สิเบิดเหื่อเบิดแรง แรงแขนขาบ่แข็งแรงคือเก่า ไปไสได้บ่ไกล นั่งจับเจ้าเฝ้าวิทยุก็อย่าน้อยใจเด้ออีแม่ เฮาได้ทำบุญมาหลาย เฮาก็ฟัง เฮาก็ม่วนนำไปเนี่ย นี่จั่งว่าอาตมา อนุญาต ให้ลูกศิษย์ได้เผยแผ่ภาพเหล่านี้ พอเฮาได้อุ่นใจสำบายใจ ภาพคนทำบุญ อาตมาเว้าอยู่เสมอว่า เฮาไปซื้อสิ่งซื้อของทอนบ่ถูกบาทหนึ่งสองบาทเฮายังบ่ยอมเด้ สร้างเถาะ คันบ่แม่นลูกแม่นหลานแม่นพี่แม่นน้องเจ้าของ เอาไปเลยไม่ต้องทอนเนี่ยบ่ค่อยได้ยินเด้เนาะ น้อยสิจักบาทก็ต้องท่าเนาะ บ่ทอนมาก็ได้ผิดกันแหล้วเนาะ นั่นหมายความว่าเราเห็นคุณค่าของเงินของใช้ของกินของอยู่ บัก หุ่งบักม่วงบักมันอยู่หน้าบ้านเฮา เฮานั่งอยู่นี่มาฮอด บ่ขอจักคำสิมา ปิดมาเหม็นมาสอยเอาไปเลยปั๊บเนี่ย ฮ้วยมันก็อดเว้าบ่ได้แม่นเว้าบ่ได้ก็คิดซังนำก้นอยู่เดะเนาะ นั่นหมายถึงคุณค่าของสมบัติใครสมบัติเรา แต่เวลาเรามาทำบุญนี่มีแต่ของประณีตของราคาแพงทำอย่างดี เอามาใส่บาตรเอามาแจกกินแจกทาน โดยที่บ่ได้คำนึงถึงว่า สิเบิดเท่าใดสิเอาไปจั่งใดขอให้ได้ทานขอให้ได้ถวายนำเพิ่น ซั้นภาพเหล่านี้อาตมาว่ามันเป็นแต่ประกาศให้โลกรู้หรือว่าเป็นแต่เตือนความทรงจำของเรา ฝากเอาไว้อยู่ในสื่อของพระพุทธศาสนาเรานี่แหล้วเนาะ สื่อของพระพุทธศาสนาคือช่องเผยแผ่ธรรมะเรานี่ อาตมาสิบ่เอา ผู้ประพฤติเสีย ผู้ทำบ่ ดีมาเว้า ในสื่อของพุทธศาสนา <coughs> เพราะ มันทำลายกำลังใจ เพราะเห็นเจ้าของ เห็นหมู่พระหมู่สงฆ์นำกันนี่ เบิ่งแล้วเสียกำลังใจ เสียศรัทธา บ่อยาก เลยบ่อยากฟังบ่อยากเบิ่ง แต่พอมาได้เบิ่งบัดนี้เอ้าสมมุติว่า เราบ่ทันได้เดินนี่บ่ทันได้ลงมือปฏิบัติเรากำลัง คือปฏิบัติอยู่วัด เห็นหมู่คณะออกเดินแล้วโอ๊ยออนซอนม่วนนำหมู่เราก็ผู้หนึ่งคือกันบัดนี้ที่มีศรัทธาในการ เผยแผ่พระพุทธศาสนาในการเดินการย่างมันก็อยากไปนั่นคือเราเห็นเราเพิ่นว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนพอหมู่ เพิ่นพากันสื่อสารออกมา อ้าวคือจั่งเห็นทางวัดป่าดงยาง สวน อุทยานธรรมดงยางพระอาจารย์จรัญพา ลูกศิษย์ลูกหาออกเดิน ก็ม่วนนำกัน พอพวกอาตมาเดินมันก็ม่วนนำกันเขาเพิ่นก็เดินนำผมเห็นหมู่เดินมันก็ม่วนนำมาคือกันเดะ พายอันบาตรถุงบาตรถุงกดที่พากันสะพายย่างอยู่เนี่ย ย้วยๆอยู่นี่เราคณะน้อยๆเนี่ย กับพระอาจารย์จรัญเนี่ยกับลูกศิษย์เพิ่น กับกลุ่มลูกศิษย์เพิ่นพากันตัด ส่งแต่โลโก้ไปให้เพิ่น <coughs> ส่งแต่โลโก้วัดถ้ำผาใหญ่ไปให้ เพิ่นก็ให้ลูกศิษย์เพิ่นไปอันนี้ลงทุน นั่นคือม่วนนำกันนั่นนะม่วนนำกัน ยามมีเวลาก็ไปให้ธรรมะไป พบปะกัน เพิ่นม่วนนำเราเราม่วนนำเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเราม่วนนำกัน อีพ่ออีแม่อยู่บ้านอยู่เรือนก็สิม่วนนำกันคือกันตั่วเนาะ คันบ่ม่วนก็บ่แม่นคนบุญเท่านั้นแหล้วเนาะ <coughs> นักร้องเขาก็ฟังได้ทุกคนนะว่าแต่ร้องมาม่วนนำกันเบิดแหละเนาะนักแสวงบุญเราก็ม่วนนำกัน ภาพนี้บ่ได้ มันยังเป็น ภาพตอนเช้าในมื้อนี้ที่บิณฑบาตก็ยังคง บ่ทันได้วนไปของเก่าเด้พี่น้องที่ยาวๆมานี่บินบ่สุดง่ายนี่บ่แม่นว่า ตัดวนไปหา กลุ่มเก่าเด้มื้อนั้นเช้ามื้อนั้นพี่น้องกุดฮู้สามัคคีกันดี กว่าสิไปฮอดบ้านนาดีพี่น้องบ้านนาดีก็โอ้ย ใช้ทางเข้า ตั้งแต่คอสะพานจนมาฮอด หน้าโรงเรียน ขวนขวายกันมา เห็นรถมี <coughs> มารับ พอออกเพิ่นก็ฉลาดคือกันเดะเฮาย่าง เฮามาพากันย่างมานำทางเนาะแม่ออกถือแพ็กน้ำออกมาผู้ละแพ็กละแพ็กออกมาฮอด โอ้สิให้เพิ่นแบกไปจั่งใดเพิ่นว่าเบิ่งก่อนเด้อเบิ่งก่อนเด้อเพิ่นว่า คันบ่มีรถก็อย่าเอาไป ให้เพิ่นแบกเด้อเพิ่นน่ะพ่อออก ทางแม่ออกว่าเพิ่นบ่แบกดอกเพิ่นก็สิถือผู้ละขวดนั่นตั่วเพิ่นน่ะ เฮาก็บ่ปากแต่เราได้ยินก็เป็น ก็เข้าใจแม่นแม่นแม่นหั้นนะ ก็ เพิ่นก็หาแนวหา มีดหาหยังมา แทงถุงมันให้แชะออกให้ ดึงผู้ละขวดละขวดย่างไป <coughs> โอ้ยสมัยแต่คราวแต่กี้ย่างจนวินไปเบิดมื้อก็บ่มีแหล้วผู้สิมาถวายน้ำนำทางเนาะ มีตั้งแต่ไปหาแวะขอเอาหั้นน่ะลางเทื่อเขายึดกระติกน้ำไปเลยบ่บอกหวยเขาบ่เอากระติกน้ำมาคืนก็ยังเคยพ้อเดะพี่น้อง เบิดน้ำเราพายกระติกมานำ ปุงดิงปุงดิงมาน้ำมันเบิดมันร้อนมันเปลือง พอน้ำเบิดแล้วก็ หาหม้องใดมีพ่อออกอยู่นำหาหม้องบ้านหลังใด ที่มีเพิ่นนั่งเพิ่นอยู่หน้าบ้านมาฮอดก็มาพ้อ ก็ ส่งติ๊กกับน้ำให้เพิ่น อัน หลวงพ่อพิจารณาให้แหน่เด้อน้ำในกระติกนี่มันเบิดว่านะ โอ้ครับๆๆดีใจดีใจนะแล่นไปเอามา ก็นั่นน่ะคือได้น้ำนำบ้านคนเวลาพากันเดิน ตั้งแต่สมัย20-30 ปีที่ผ่านมาว่า สิมาตั้ง น้ำขวดน้ำแพ็กไว้นำสายทางเห็นย่างมาโอ้ยบ่มีแล้ว บ่แม่นว่าย่างไปบ่หลายเดะย่างไปหลายก็คือกัน เทื่อพู้นพากันลงไปโยกอยู่บ่อน้ำบาดาลพู้นน่ะ เห็นบ่อน้ำน้ำสร้างน้ำสร้างแซงน้ำบ่อก็ไป เทื่อไปฮอดแล้วมันบ่มีอันนั้น บ่มีคูถังให้เราตักน้ำมันอยู่ลึกเอ้ยเอาจั่งใดสิเอาได้ เอาหาเอา เชือกผูกมุ้งกดเรานี่ละ อยู่ในบริขารมาผูกใส่กับสายกระติก แล้วก็ดึงขึ้นมาบัดนี้อาตมาหาวิธีสิเอาน้ำแล้วก็เอาปลายไม้ไผ่ปลายไม้คันเกาะที่เขาลงไปตักน้ำอะนะ เสียบไปลงในปากขวดมันก็ยังมีพอน้ำลงอยู่ ก็ดึงใส่ไว้ก็ช่วยยื่นๆลงไปในน้ำแล้วก็เอาปลายไม้ไผ่ปลายไม้คันเกาะนั่นจับดันขวดกระติกน้ำเราลงไปในน้ำมันก็ฟดบ๊อกๆๆๆๆน้ำไหลเข้า แต่ต้องมีเชือกผูกสายมันไว้เดะคันซั้นน่ะมันสิจมลงไปเลย พอมันบ๊อกๆเต็มปึ๊บเราก็จั่งค่อยเอาขึ้นมานั่นล่ะวิธีหาเอาน้ำดื่มน้ำฉันระหว่างทาง สมัยก่อน สิมีมาตั้งไว้หลายๆนำสายทางนะ ทั้งสปอนเซอร์ M100 น้ำใสน้ำดื่มน้ำเย็นคือจั่งสมัยนี้ยุคนี้บ่มีแล้วแต่คราวแต่กี้ เพราะว่าบ่มีน้ำขวดขายเด้ทุกคนก็คือตักน้ำมาแต่น้ำบ่อน้ำหยังมากินเนาะ เอาคูถังไปตักอยู่น้ำบ่อมาเทใส่อุใส่แอ่งเอาพอไว้ซั้นนะ <coughs> เอาก็เลยได้เห็นภาพพี่น้องเมื่อพัฒนาขึ้นมาคุมื้อนี้ เดินทางต้องมีเงินซื้อน้ำส่ำกับรถนั่นแหล้วเนาะ มีเงินซื้อน้ำก็บ่มีหม้องได้กินแล้ว เอาก็เตรียมกันพี่น้องเฮาทางถ้ำผาใหญ่มื้อนี้วันธรรมสวนะ ผู้ใดจำศีลผู้ใดอยากมาทำความเพียรมาเด้อมื้อนี้มาพ้อกันอยู่วัดป่าหนองด่านสิพาย่าง อาตมากะ เบิ่งที่ขนาดกำหนดมื้อวันตอนเดินมาว่า1ใน5นี่ล่ะ1ในช่วงนี่ล่ะ ว่าฮอดตอนใดสิเข้าวัดไตรสิกขาตอนใดยังบ่กล้ารับเพิ่นนะย้านเดินเข้าบ่ทันแต่นี่เลยวัดไตรสิกขา มาจนว่าสิฮอดเขต หน้าวัง เอราวัณแล้ว เดินไวเติบอยู่ ในการเดินการย่างมาก็ดี ก็หลังจากที่เราเดินฮอดวัดถ้ำผาใหญ่เบิ่งก่อนว่า วันเวลาที่เหลือนี่มื้อนี้วันที่5เหลืออีก5มื้อ5มื้อสิแวะเยี่ยมญาติพี่น้องอยู่ทางใดแหน่ มื้อนี้ว่าสิเบิ่งมื้อนี้สิออกไปทาง โนนสวาทออกไปทาง พู้นบ่รึย่างไปฮอดภูพระบ่รึทางโนนผักหวานบ่รึ ลัดเข้าโนนป่าซางพู้นบ่โค้งก็บ่โค้งไกลเด้อคันย่างเพราะว่าทางลัดทางย่างมันพาลัดไปพี้แหม ออกจากวัดป่าหนองด่านพาเข้าบ้านหนองด่านออกไปทางท่าอุทัยทางพี้เลย ไปเข้าทางสามพะลังทางหนองตูม ทางห้วยปาน โคกอีโต้น โนนดินแดง เข้าบึงสวรรค์ มันพาไป จับ GPS เส้นชื่อตรง อาตมาคันเอาตามความคิดมันบ่ปานใดบ่อยู่ถ้ำผาใหญ่อาตมาหลงทิศตะวันยังขึ้นทางทิศใต้อยู่ คันอยู่ถ้ำผาใหญ่ตะวันขึ้นทางทิศใต้ตกทางทิศเหนือ ตั้งแต่มื้อแรกที่มาอยู่เลยมันบ่ยอมลงทิศตะวันตกเลย เพิ่นบอกว่าคันผู้ใดไปอยู่ไสตะวันขึ้นบ่ถูกทางบ่ถูกทิศนั่นบ่ตรงอะ อยู่บ่ได้เด้เพิ่นว่าแล้วอาตมาก็เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งว่าซั้นดอก อยู่ได้อยู่เดะล่ะส่วนบ่สนใจได้ปล่อยวางฝึกหัดปล่อยวาง อยากลงไสก็เรื่องของพระอาทิตย์ล่ะว่าซั้นดอกพระสุพิษสิอยู่นี่เด้ว่า 2-3 ปีแรกหั้นนะ อันคุยกัน พอมาฮอดแล้วมัน ชี้เมืออุบลก็ชี้บ่ถูก ชี้ไปกรุงเทพก็ชี้บ่ถูกเพราะมันหลงทิศเนาะ พอมันหลงทิศมันก็เลยชี้บ่ถูกทาง ตะวันเราก็ขึ้นตั้งแต่ทาง ทิศใต้ตกทางทิศเหนือ ว่าเรานั่งชมวิวบัดห่านี้อยู่หลังเขา พระอาทิตย์มันตกทางทิศเหนือโอ้ยมันก็เป็นความรู้สึกที่ ขัดแย้งกันในความรู้สึกเรานั่นนะเป็นคือจั่งเรา ประสาทนี่เว้ย ไปมาโอ้มันเฮ็ดให้เราฝึกปล่อยวาง ก็เลยว่าพระอาทิตย์สิตกไสก็ช่างพระสุพิศสินั่งอยู่นี่ก็เลยว่า ไม่สนกันอีกแล้วก็เลยว่า เพียงแต่ว่าเวลาเราสิคำนวณว่าบ้านนั้นบ้านนี้อยู่ทางใดคันอยู่วัดนี่ชี้บ่ถูกนะ ซั้นสิเดินกลับผาใหญ่มันก็จั่งเป็นความรู้สึกว่า มันต้องออกไปตามถนนใหญ่มันจั่งซื่อ มันต้องออกจาก อันนากลางกกค้อ กกโพธิ์นี่มันต้องไป เข้านาวังเข้าเอราวัณมันจั่งค่อยซื่อความรู้สึกมันเป็นจั่งซั้น แต่ว่า GPS มาจับเบิ่งบัดห่ามันละเวิ้งแหมไปทางพี้ เพี้ย มันพาเราไปทาง ท่าอุทัยพี้ล่ะ ในความรู้สึกเราคันความรู้สึกคันบ่มี GPS จับหรือบ่มีดาวเทียมก็สิว่าสิเตลิดไปหยังกว่าพู้นพออยากว่าพู้นเดะพี่น้อง สิเตลิดไปหยังพู้นน่ะ พู้นพาไปทางท่าอุทัยไปทางโนนสวาทไปทาง สอดออกทางสามพลังพู้นน่ะ พี่น้องเพิ่นบอกนี่ตัดลัดมาเส้นนี้จั่งซื่อเพิ่นก็ว่าคือกันเดะ แต่ความรู้สึกของผู้ที่หลงทิศเนี่ย แม่นบ่วะ บัดมาจับ GPS เบิ่งมันก็แม่นความเพิ่น เอาพี่น้องเฮานี่ล่ะเวลาเฮาหลงศีลหลงธรรม มันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะเฮาหลงศีลหลงธรรมคือหลงทิศทางของสวรรค์นิพพาน คันแนวใดมันตามความรู้สึกเจ้าของ พระพุทธเจ้าเทศน์ไว้ตรัสไว้สอนไว้จั่งซี้มันแม่นบ่เพราะว่าเพราะมันบ่ตรงกับความอยากเพิ่นเดะ บ่ตรงกับความคิดเพิ่น เอามาจั่งซี้เดะบัดนี้ มาเปรียบเทียบใส่หัวคิดหัวอ่านของหมู่เฮาเจ้าข้อยพ่อแม่ลูกหลานญาติพี่น้องชาวบ้านเมืองทั้งหลายคนเฮามนุษย์ทั้งหลาย พระพุทธเจ้าว่า ตะเวนตกทั้งพีตะเวนออกทั้งพี แต่ความรู้สึกของเรานะมันเคยชิน เรื่องของกามคุณ เรื่องของอบายภูมินะ มันตกลงทั้งพุ่นนะเข้าใจว่าทั้งพุ่นคือทั้งสุขทั้งม่วนทั้งกินทั้งแซ่บ โอ้ย เวลาไปเอาบุญนี่จะแม่น คันแนวใดบ่ได้คือจั่งความคิดเจ้าของ หน้ามันบักแดงแตก หน้างอเข้า ว่าแม่นกันกับไอ้ กล้วยโพดน้ำ อันกล้วยโพดน้ำเขาเอิ้นมันระเบิด มันแตก ใกล้สิสุกแล้วมันสิแตกหน่วย กล้วยใกล้ห้วยใกล้ฮ่องน้ำหลายๆเนี่ยมันสิงามโพดนะ ต้นมันงามโพดแล้วมันก็เลย เฮ็ดให้เปลือกมันแตกทันสุกคักปานใดมันแตกพอมันแตกแล้วมันก็บูดนะมันก็เน่าๆจักหน่อยเนาะ เวลาบ่ได้ดังใจคนเฮานี่ก็หน้ามันบักแดงแตกมันกล้วยแตก เวลาทำบุญนี่อยากเอาแต่ให้คือความเจ้าของคิดอยากได้แนวกินแนวม่วนคือเจ้าของ คือบุญต้องตกทางนี้นะ ต้องตกมาทางพี้ นั่นคือความเสียหายของหมู่เฮาที่มันหลงทิศ มันหลงทิศ ซั้นอาตมาอยู่ถ้ำผาใหญ่ได้คือปล่อยความรู้สึกเจ้าของถิ้มไป เอาตามความเป็นจริงของธรรมชาติ ในเมื่อว่าพระอาทิตย์บอกว่าตะเวนตกทางพุ่นก็ต้องตะเวนตกทางพุ่นทางตามพระอาทิตย์ อย่าไปฝืนเพิ่น เพิ่นโผล่ขึ้นมาทางทิศใต้ยามเพิ่นขึ้นมา เพิ่นขึ้นมาทางทิศใต้ เราก็ต้องยอมรับนำเพิ่นว่าเอ้าทิศนี้ก็ทิศนี้ คันซั้นมันก็อยู่บ่ได้คือว่ามันหนหวย เพราะมันบ่ตรงกับความคิดเรา ทำบุญคือกันคันเรายอมรับในศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าบ่ได้เราก็สิเถียงอยู่นี่เบิดปีนะ บ่ได้กินได้เล่นบ่ได้ม่วนได้เมามันสิเป็นบุญได้บ่จั่งใดพอปานนี้แล้ว บุญแก่ข้าวให้พ่อก็เมาบุญอุทิศหาแม่ก็เมา บุญขึ้นบ้านใหม่ก็เมา ทั้งเมาทั้งแซ่บทั้งกินทั้ง มั่วกันม่วนกุบอยู่หั้นแหล้วเนาะ ไปมาเจ้าของตายเขาก็มาม่วนมาหยุมเราคือกันเพราะบุญเราสร้างมาจั่งซั้น ว่าตอนเจ้าของตายอยากได้บุญเด้ อยากได้บุญอุทิศมาให้แหน่เด้อก็บ่ได้ดอกเพราะว่า การจะอุทิศได้มันต้องอุทิศบุญได้บ่แม่นอุทิศงาน ถ้าเป็นงานสวนสนุกใน เอาบุญมาอ้างซื่อๆแต่เป็นจัดเป็นรูปแบบงานสวนสนุกตามชาวโลก มันอุทิศบ่ไป อุทิศบ่ไป เหมือนกันกับรถเฮาเนี่ย รถเฮาเนี่ยเติมน้ำมันบ่ถูกเนี่ยเอาน้ำมาเติมบ่ไปเดะ แม้แต่รถเบนซินสิเอาดีเซลมาเติมก็บ่ไปรถดีเซลเอาเบนซินมาเติมมันก็บ่ไป นอกจากบ่ไปแล้วบ่แล้วได้พังอีกต่างหาก คันเวลาสิอุทิศบุญไปให้พ่อให้แม่หาพ่อหาแม่เฮานั่นน่ะ สิเอาบาปมาอุทิศมันบ่ไปนอกจากบ่ไปแล้วพังอีกต่างหาก เนี่ย เว้าก็เว้าเทศน์ก็เทศน์ข้อยสิปึกซะอย่าง <laughs> เนาะไผสิว่าจั่งใดไผสิเว้าแนวก็สร้างนะข้อยสิม่วนข้อยสิกิน ก็ยังว่าข้อยปึกของข้อยอยู่เนี่ย บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกับโลกพันผู เนี่ยหมู่เฮา ครูบาก็ขี้คร้านเว้า เว้าแล้วเพิ่นก็บ่ฟังลางเทื่อก็อยากม่วนอยากแซ่บนำกันนะ เว้าพื้นหมู่เฮาเดะนี่ ในระหว่างเฮาเฮ็ดบ่ทันได้ทำบ่ทันได้ เอาจั่งซั้นในช่วงใดที่มันเป็นศีลเป็นธรรมก็มาช่วยกันเสียเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้วันศีลวันพระ ป๊าดพี่น้องเทศน์จนจบบิณฑบาตวันสุดสายอยู่นี่บ่ได้ตัดต่อยังคงเป็นรูปภาพที่บินต่อเนื่อง แสดงตัวตนคนบุญเฮาออกมาพี่น้องมื้อนี้คณะพระธุดงค์เฮาเดินฮอดไสย่างฮอดไสก็มาเอาบุญนำกัน ตอนนี้รวมกลุ่มร่วมคณะกันเป็นบุญใหญ่เป็นเนื้อนาบุญ โปรดพี่โปรดน้องลูกหลานญาติธรรมเฮาเนาะ ผู้ใดบ้านไหนอยากให้แวะพี่น้องโทรมาเด้อในช่วงที่เดินทางไปเนี่ย บ้านไหนอยากให้ไปแวะทำวัตรสวดมนต์พาฟังเทศน์พาบำเพ็ญธรรมหรือว่าอยากใส่บาตรหยาดทาน ครับนี่ คิดว่าสิไปช่องใดผ่านไปบ้านใด ให้คำปรึกษามาได้ช่วงนี้บ่ได้ฟันธงลงว่าสิไปเส้นทางใดแหน่ กับ5วันที่เหลือ ก็คือบ่ได้เน้นในการเดินเข้าวัดถ้ำผาใหญ่อย่างเดียวพี่น้องตอนนี้ ก็เลยคุยกับพี่น้องญาติธรรมคือจั่งเมื่อคืนก็มาหลายหลายอยู่บ้านกกค้ออยู่ที่วัดบูรพาราม มาฟังเทศน์ฟังธรรมนำกัน หาบุญรักษาบุญรักษาพี่น้องเบิดเวลาเวลาเบิดเช้าในมื้อนี้เอาบุญมาฝากพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติธรรมเฮา สุขุสุคนให้มีบุญนำกันมีวาสนาบารมีนำกันเนาะ บุญใดได้ทำกุศลใดได้บำเพ็ญ เป็นบุญวาสนาภาระสูงส่งส่งให้พ่อให้แม่ลูกหลานญาติโยมเฮาสาธุการโมทนาร่วมร่วมกัน มีลูกเว้าง่ายมีหลานเว้าฟังห่างไกลยาเสพติดติดแล้วออกมาให้ได้ มี เว้ายากแนวใดก็ให้เว้าง่ายบ่อยากบวชให้เพิ่นได้บวชแหน่เนาะ บ่อยากทำบุญให้ได้มาทำบุญนำกันพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติโยมเฮา ขอให้ปลอดภัยจากสิ่งเสพติดขอให้ได้บุญนำกันหลายๆ บุญมีวาสนาเกิดนำกันทุกท่านทุกคนสิ่งหนึ่งประการใดตั้งอกตั้งใจปรารถนาแสวงหา บ่ผิดต่อศีลบ่ขัดต่อธรรมขอจงนำพาไปสู่ความสุขสมปรารถนาโดยทั่วถึงกัน ทุกท่านทุกคนนั่นเทอญเจริญพร อ้าวแชร์ต่อไปเลยพี่น้องเด้อส่งบุญอุทิศให้ลูกให้หลานให้เช่า เพจโซเชียลเฮาได้บุญนำกัน
หันธรรมยังโอวา